เอาจริงจับจริงตำรวจนนท์ตรวจขันเข้มทุกคืน หลังมีนโยบายห้ามเด็ก สิบแปด ปีออกจากบ้านหลัง สี่ ทุ่ม เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวนหนึ่ง บก.สืบสวนภาคหนึ่ง ร่วมกับพันตำรวจโทดนัยพร หาญกร รองผู้กำกับการสืบสวนหนึ่ง บก.สส.ภาคหนึ่ง พร้อมกองสืบนนท์ ได้ทำการปล่อยแถวตรวจสอบกลุ่มเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีออกจากบ้านหลังสี่ทุ่ม หากพบกลุ่มวัยรุ่นต้องสงสัยจะนำตัวส่งสถานีตำรวจภูธรท้องที่ในทันที และแจ้งผู้ปกครองเพื่อรับทราบ ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางกรวย ได้ตรวจสอบพื้นที่บริเวณชุมชน วัดท่าจันทร์ ชุมชนวัดไทร ชุมชนวัดลุม ทางพันตำรวจโทธวัชชัย จงยิ่งเจริญ รองผู้กำกับการป้องกันและปราบปราม และตำรวจสายตรวจได้จับตัวนายตุ้ยอายุ สิบหก ปี ขณะที่นั่งตกปลาอยู่ที่คลองหลังบ้าน ชุมชนวัดจันทร์ ได้จับกุมเสพกัญชาอยู่กับเพื่อน สองสาม คน แต่เพื่อนได้กระโดดลงคลองหนี ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ในระหว่างการตามตัว พันตำรวจโทธวัชชัย จงยิ่งเจริญ รองผู้กำกับการป้องกันและปราบปรามได้กล่าวว่า สืบเนื่องจากท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางกรวยให้ตรวจสอบพฤติกรรมเด็กและเยาวชน ถ้าออกจากบ้านโดยไม่มีเหตุอันควร จึงเข้ามาตรวจสอบในชุมชนซอยวัดจันทร์ ได้มีกลุ่มวัยรุ่นจับกลุ่มนั่งมัวสุมกัน ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเข้ามาตรวจสอบพบว่ามีวัยรุ่นอยู่มากมาย มีทั้งรถซิ่งและมีเยาวชนอยู่อีกมากมายทางสถานีตำรวจภูธรบางกรวยจึงได้ทำลายในพื้นที่ถ้าใครมีเบาะแสสามารถแจ้งมาทางไลน์ได้เลย เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชน ในวันนี้พบเด็กที่มีความสุ่มเสี่ยง ตนจึงดำเนินการส่งสภ.บางกรวยและเรียกผู้ปกครองมารับทราบ
น่ะนะคะ เพราะว่าถ้ามาดูแลแบบนี้บ่อยๆ เด็กก็อาจจะเออเกรงกลัวเกรงกลัวอะไรแบบนี้ อาจจะไม่มาก่อเหตุอะไรมากไปกว่านี้แล้วค่ะเนาะเพราะว่าที่ว่าเราพวกพี่ๆออกมาเดินออกกำลังกายเนาะเมื่อก่อนมันมีเยอะจริง แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วไม่ค่อยมีไม่ไม่ค่อยมีเด็กเข้ามาเท่าไหร่แล้ว
แต่ก็ดีมีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ประกาศ
ดีใช่ค่ะดีว่าว่าตำรวจมาดูแลอยู่ตอนนี้มันก็อาจจะกลัวอะไรอย่างนี้ไม่เข้ามามาก
ใช่ไหมพี่
โอ้ยลืมแล้วเดี๋ยวเมาเมาเลยนะเนี่ย
เออเหรอ
หลังจากนี้ที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาประกาศหลังเคอร์ฟิวแล้วพี่จะมีวิธีการดูแลลูกยังไงต่อครับพี่ตั้มครับ
เออ
ครับเดี๋ยวกำชับลูกให้ดี
อืมเราก็ต้องช่วยกันดูแลเนาะ ใช่ลูกของเรา
สื่อมวลชนนะครับแล้วก็ชาวบางกรวยนะครับทุกท่านนะครับก็สืบเนื่องจากท่านผบตรนะครับแล้วก็ท่านผู้กำกับการแล้วก็ท่านผู้กำกับสภ.บางกรวยนะครับได้กำชับเกี่ยวกับเรื่องการเข้มงวดพฤติกรรมของเด็กและเยาวชนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับซึ่ง ถ้าออกจากบ้านโดยไม่มีเหตุอันควรและไม่มีผู้ปกครองมาด้วยเนี่ย ทางท่านผู้กำกับนะครับได้กำชับว่าให้เราทำเรียกเรียกทำการตรวจค้นนะครับแล้วก็ซักถามนะแล้วก็ ถ้าดูแล้วพฤติกรรมส่อที่จะอาจจะไปทะเลาะวิวาทก่อเหตุทะเลาะวิวาทอย่างที่ชุมชนแห่งนี้นะครับก็มีได้รับแจ้งเหตุจำนวนหลายครั้งที่มีกลุ่มวัยรุ่นนะครับไปจับกลุ่มมั่วสุมกันนะครับแล้วมีการพกพาอาวุธนะครับซึ่งยังไม่เกิดเหตุก็จริงนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมาระงับเหตุแล้วก็หลบหนีไปแต่มีพฤติกรรมอย่างนี้หลายครั้งนะครับก็เป็นชุมชนที่ทางสภ.บางกรวยทำการเฝ้าระวังนะครับแล้วก็ ทางผลการปฏิบัติในวันแรกนะครับเราก็ได้เรียกตรวจค้นนะครับทั้งรถ ที่อาจจะทำผิดกฎหมายรถไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนรถมีการแต่งนะครับแล้วก็ออก สำรวจภายในชุมชนนะครับ พบเด็กเยาวชนนะครับมีท่าทีมีพิรุธนะครับก็วิ่งหลบหนีนะแล้วก็เรียกตรวจนะครับทีนี้ในการปฏิบัติในครั้งต่อๆไปเนี่ยทางสภ.บางกรวยนะครับจะมีการเพิ่มกำลังนะครับในการครอบคลุมทั้งพื้นที่แล้วก็จะ ทางสภ.บางกรวยนะครับได้จัดทำไลน์เวชั่นนะครับในการรับแจ้งเหตุเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าพบกลุ่มวัยรุ่นมีการจับกลุ่มรวมตัวกันในเขตบางกรวยสามารถแจ้งเข้ามาในไลน์ได้เลยนะครับแล้วก็ทางเราเนี่ยจะได้เรียกให้เจ้าหน้าที่ไปทำการตรวจสอบนะครับแล้วก็ ดำเนินการตามกฎหมายนะครับก็เข้าใจนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยทางอาจจะไม่ได้รับความ ทางชาวบ้านนะครับอาจจะไม่ได้รับความสะดวกสบายนะครับแต่มาตรการนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
แล้ววันนี้ที่ทำในวันแรกเนี่ยเจอหลายรายไหมคะน้อง
ก็เจอเด็กที่ สุ่มเสี่ยงนะครับแต่ช่วงเวลาเนี่ยก็เป็นคาบเกี่ยวสอบถามเยาวชนส่วนใหญ่ก็จะทราบว่า ตอนนี้ทางสภ.บางกรวยได้มีมาตรการในการเข้มงวดเพราะฉะนั้นแล้ว ตรงไหนที่เราว่ากล่าวตักเตือนนะครับเราก็ให้เขาไปปรับปรุงแก้ไขแต่ตรงส่วนไหนที่เราดูแล้วเนี่ย ยังส่อไปในทางที่ไม่ดีนะครับเราก็ต้องดำเนินการเรียกไปทำประวัติเรียกผู้ปกครอง อย่างวันนี้นะฮะก็ได้มีเรียกของท่านประธานนะครับมาร่วมทำการ ตรวจค้นนะครับแล้วก็เรียกตักเตือนเยาวชนในพื้นที่ด้วยครับผม บางกรวยนะครับ ในกรณีเยาวชนที่ เป็นนักเรียนนะครับก็จะเรียก อาจารย์ฝ่ายปกครองนะครับมารับทราบพฤติกรรมของเด็กนักเรียนของท่านด้วยนะครับเพื่อแก้ปัญหาของเยาวชนได้ดีที่สุด
สุกัญวลีสุวรรณรายงาน